ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุในศาสนานี้จำพรรษาแล้ว มีหญิงแพทยานิมนต์ มีหญิงสาวทื้อนิมนต์ มีบัณฑะนิมนต์ มีพวกญาตินิมนต์ มีพระราชาทั้งหลายนิมนต์ มีพวกโจรนิมนต์ มีพวกนักเลงนิมนต์ว่า ขอท่านมาเถิดขอรับ พวกข้าพเจ้าจะถวายเงิน ทอง นา สวน พ่อโค แม่โค ทาสชาย ทาสหญิงแก่ท่าน จะยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน หรือจะนำหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาของท่าน ในเรื่องนั้น ถ้าภิกขุคิดอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จิตเป็นธรรมชาติกลับกลอกเร็วนัก สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ของเราก็ได้ พึงหลีกไปเสียไม่ต้องอาบัติ แต่ขาดพรรษา